การดำเนินโครงการของโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนพื้นที่สูง ในถิ่นทุรกันดาร โรงเรียนพื้นที่เกาะ ประจำปีงบประมาณ 2567 โครงการพัฒนาความสามารถการอ่านภาษาไทย นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1 รูปแบบการพัฒนาความสามารถการอ่านภาษาไทย ใช้สมาร์ทโมเดลของโรงเรียนบ้านทุ่งนา ร่วมกับอัปเดตโมเดลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1 การดำเนินงานอยู่ภายใต้วงจรเดมมิง PDCA และมีกลยุทธ์ในการดำเนินงานคือ SMART S Skill ทักษะ M Management การบริหารและการจัดการ A Assessment การวัดและประเมินผล R Research การวิจัยในชั้นเรียน T เทคโนโลยี โดยใช้กระบวนการ PLC และการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อมุ่งให้เกิดคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู และคุณภาพสถานศึกษา ขั้นตอนการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาความสามารถการอ่านภาษาไทย นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา มีดังนี้ 1. ครูผู้สอนศึกษาวิเคราะห์ผลการประเมินการอ่าน RT NT และ O-NET ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย 2. ครูผู้สอนดำเนินการพัฒนาการอ่านภาษาไทย โดยใช้บัญชีคำพื้นฐานภาษาไทยที่ได้รับจากการดำเนินงานของโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ ซึ่งบัญชีคำพื้นฐานภาษาไทยที่ใช้มีการจัดกลุ่มคำ ทำให้สามารถวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลได้ง่ายขึ้น 3. ครูผู้สอนดำเนินการพัฒนาการอ่านภาษาไทย โดยใช้สื่อประกอบการสอนทั้งในรายวิชาภาษาไทย และบูรณาการลงในรายวิชาอื่นๆ เช่น รายวิชาประวัติศาสตร์ 4. ครูผู้สอนรายงานผลการอ่านภาษาไทยที่ใช้บัญชีคำพื้นฐานในแต่ละสัปดาห์ลงใน Google Sheet 5. ผู้อำนวยการโรงเรียนดำเนินการนิเทศติดตามการดำเนินงานของโครงการ และรายงานผลการดำเนินงานของโครงการต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1 6. ครูผู้สอนประเมินการอ่านครั้งที่ 1 และนำผลการประเมินการอ่านมาวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การวิเคราะห์ผลการอ่านครั้งที่ 1 จากระบบการทดสอบการอ่านของโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ นำผลมาวิเคราะห์ดังนี้ คือ นำผลมาวิเคราะห์นักเรียนในชั้นเรียนว่านักเรียนในชั้นเรียนนั้น มีกลุ่มคำใดที่ควรได้รับการพัฒนา และนักเรียนคนใดในชั้นนั้น ต้องได้รับการพัฒนากลุ่มคำใด โดยโรงเรียนตั้งระดับความสามารถไว้ที่นักเรียนต้องทำอ่านได้ร้อยละ 80 ขึ้นไป หากกลุ่มคำใดนักเรียนอ่านได้ต่ำกว่าร้อยละ 80 นักเรียนต้องได้รับการพัฒนา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเบญจวรรณพิมลา ครูผู้สอนในรายวิชาภาษาไทย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านทุ่งนา จากการทดสอบการอ่านตามบัญชีคำพื้นฐาน พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สามารถอ่านคำในกลุ่มการอ่านพยัญชนะได้ร้อยละ 95% มีความสามารถในการอ่านผ่านเกณฑ์ที่กำหนด แต่จากการทดสอบการอ่านรายบุคคล พบว่านักเรียนมีการอ่านออกเสียงพยัญชนะที่ไม่ถูกต้อง ได้แก่ ถอถุง บอใบไม้ พอพาน และสอเสือ ข้าพเจ้าจึงสนใจทำวิจัยในชั้นเรียนเรื่องการพัฒนาความสามารถการอ่านออกเสียง โดยใช้เกมเป็นฐานบูรณาการร่วมกับครอบครัวรักการอ่าน โดยมีวิธีการดำเนินการดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ทดสอบการอ่านก่อนเรียน เรื่อง การรู้จักเสียงของพยัญชนะและการผสมสระ ขั้นตอนที่ 2 จัดกิจกรรมการเรียนรู้ Game Based Learning โดยใช้เกมเป็นฐาน ขั้นตอนที่ 3 บูรณาการร่วมกับการจัดกิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน ให้ผู้ปกครองสอนนักเรียนอ่านที่บ้าน ขั้นตอนที่ 4 วัดและประเมินผลหลังเรียน สะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ ผลการวิจัยพบว่า 1. นักเรียนร้อยละ 100 สามารถรู้จักเสียงของพยัญชนะ 44 ตัว 2. ผู้ปกครองร้อยละ 85.71% ให้ความร่วมมือในกิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน การต่อยอดในอนาคตจากการทำวิจัย พบว่าผู้ปกครองให้ความร่วมมือในกิจกรรม สามารถต่อยอดการพัฒนาด้านการอ่านของนักเรียนได้ จึงจะพัฒนาให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการวัดและประเมินผล รวมทั้งจัดทำแบบฝึกพัฒนาการอ่านและการเขียนต่อไป